ทางคุณกับปูอยู่ในบ่ หรือว่าน้องดาว ใช้ปูของไหน
ทางแผ่นนะ ทางพุทธ
เจ้าปูอยู่เนาะ
คิดว่าจะพูดนำกันได้บ่เวียมันยากทางเข้า
นะ อย่างไรนะ
ง่ายครับ
อย่าเหยียบอย่ายังอะไรอย่าเอาปูนเอายังหรือว่ามันแบบใด
เหยียบเข้าก็ได้ แค่รถถ่ายที่ในเขียงก็ มัน
เธอยังอะไรครับไปเหยียบจะโอ้ย
ข่าว
ข่าวทางผงเอี้ยม
ข้าวหนึ่งจะหนึ่งบ่
นั่นทำอะไร
เบิ่ง
ไม่ลาย เอาวน
นอนวันนั้นเดียวบ่าย
มาไหม
เอาเข้าดูเอาเข้า
เอาผู้หนึ่งปูอยู่หันผู้นี้ปูอยู่พี่บ่ได้มันบ่ได้บ่
มันไปห้าที่คิวปูนเข้าเขาจะเข้าแล้วไป
ปูไหลไปเทนั่นก็ได้ก็ลายกลับมาเลย ปูใดแต่ปู
อ่าพี่น้องเนาะ เปิดภาพขึ้นมาอีกป่านนี้ก็อยู่เฮือน น้องดาวพี่น้องเอ้ย อ่าเนี่ยพาไปพี่น้องมาเบิ่งมาชมนำกันเนาะ เอาก่อนอื่นเบิดกับทักทายสบายดีสบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบิดสุขุสุคนเด้อพี่น้องเด้อว่าสิอยู่ภายในและอยู่ทางต่างประเทศพี่น้องเอ้ย ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube น้องผัดไซ Channel อีกแล้วพี่น้องเนาะ เอาพี่น้องมาคุยนำกันพี่เนาะ โอ้บ้าน สีบานประตูเพิ่นก็ทาแนวแล้วทางนี้เนาะ เบิ่งพาเลาะเบิ่งก่อนพี่น้อง นี่ก็สงสัยหากระทาตัวนี้เนาะ ยังบ่อยากเห็นปานใดซ้ำพี่น้องเนาะ ไป เบิ่งทางในเนาะ
นอนยังยังกินในชั่วโมง
อ่า เนาะ
สี่
สบายดีเด้อสามคน
จะนั่งได้ข้างหลังเอาอีก
เอา
เด้อบังเด้อบังเด้อบังเด้อ
แล้ว
อืม
ไปยังไม่ให้เหยียบนะ
อืม
ว่าเอาปูแต่บ้านนี่แทน
อืม
แม่ได้ อ่านไทย
น้องจ้อยมาอยู่พี่วันนี้น้องจ้อยเนาะ
จับกันยิงใช่ไหม
อ่า
มากินน้
ฮะ
มากินน้ำ
มากินน้ำอืม พี่น้องเอ้ย
มันมาออก ดอก งามไม่ได้นะจ๊ะงามคือเพื่อนจ้ะ
อ่า
โอ้ยสิไปสร้างเงินคอยบ่
อ่ะสบายดีเด้อสบายโอ้ย
เด้อทางไหนเด้อไปเยี่ยมของใครได้ตัดกันบ้านยิงใช่ไหม
<laughs> ยัง
โอ้สบายดีเลยเราเฮ็ด
เป็นเป็นน้ำโทรศัพท์นี่แหละสบายดีเก็บ
เออ
เอาไปจ้ะเก็บ
เลย
เออ
ไป
สร้างมือจะน้อย
ดีใจเนาะ
อืม เบิดสอบหนึ่งแล้วบ่นี่
เรียกช่วยพ่อพ่อนะ
บ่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 ซอย
ไม่ใช่แม่ไปดูแม่
เรียกช่วยพ่อก่อน
ไปแม่
ใช่สอบ
ไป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 เรียกไปงานนะคะ
ไปดูแม่ แม่ดูแม่
อืม
ที่นานก่อนแล้วจะไป
เออกินกิน
อ๋อเราเราถ่ายแล้วพี่พี่
อยู่เพื่อนเจ้าก็มีตู้เย็นผด มากินเนาะป้าประหยัดดีเลยน้องจ้อยจักควมได้
มาพี่เย็นมันก็กินเนาะ
เออมากินเฮือนหมู่
จะได้มาแล้วได้เสียบเนาะจ้ะเสียบได้
<laughs>
เสียบได้
เย็นไม่ใช่
มากินเฮือนหมู่แล้วอ่ะ
ไม่หยด
ไม่ได้นะ
เสียบ บ่เสียบล่ะมันไม่มีปลั๊กไฟยาวนี่มันไฟไปต่อแล้วก็เข้า
เสียบไม่ใช่
ไปแน่ไป
ท่อค่ะ
ไพ่ยังไม่
เอาเข้าท่อ
ไป
เข้า
แล้วก็ไปจับไปเฮ็ดเวียกใน
เนี่ยไปทอดไป
ว่าคือว่ามีไพ่เนาะเสียบเสียบ
ไปทอดไป
เออทอด
อืม
อย่าได้เฮ็ดได้ทอดปากทอดปากจะ
ไฟก็จะได้เข้า
เอาเลยใช้
มาจะเฮ็ดเจ้า
อืม
เสียบยังไง
ตายนะ
มันเสียบเดียวเสียบ
เสียบ
อย่าเทียบ
แม่น
ถอดเสียบถอด
มาเดียว
เออ
เราเด้อบัดนี้
อย่าไปฮะ
อยากให้เข่าก่อน อยากมากินเงินน้องดาว
ยัง นี่มันจับหรอกคนละ
อย่าไปเที่ยวเสียบเที่ยวถอดอย่างได้เนาะ
แล้วยังหว่ายังคือจะตายได้ยังเสียได้
เพย่อนได้ อืม
กลางคืนมาเชียบเนาะกลางเว้นมาให้เรียกมันดึงปากไประยาได้บัดนี้
แม่น
กับทอดแล้ว
จะเราก็ได้เสียบแล้วจะเราก็ได้กินวันเช้าบาเบียงบอก
แต่ว่าทอดแล้วมันทอดได้
มื้ออื่นนี่แหละนี่เนาะ
มื้อหน้าวันเช้าเออวันศุกร์เนาะ
อืม แม่น
อื่นฉันก็มาเห็นให้พะเรา
อืมนี่
นี่แล้วพนมไปที่มาเหตุให้
มันกำลังมาปูนไว้เนาะ
หมดก่อน ไม่ใช่มดกระบุกน้ำมุ่งไงเลยนี่
หายไม่บ่อยมันจะมากินแล้วมันเมื่อก็ได้นะ
หายไหม
นั่นกระติกนี่เราเอามาใส่เอา ไอ้ยัดใส่ตู้เย็น
มาไม่บ่อย แต่แต่ค่อยหายวันนี้ แม่หัวอะไรเห็น
อืม
ไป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 หายไป
ใช่ยัดใส่ตู้เย็น
หายแล้วก็กินไปอยากกิน
เออ
นี่เอา
เราก็บ่มีเวลาหาย
เอาตุกไผตุกมันโลดเขียนชื่อไว้เพิ่นเขียนชื่อไว้
เอา มันบ่มีห้องตู้เลยอยู่นี่นะ
เออ
<laughs> เออ บ่มีกระตุกบ่
ไปไม่ใช่
ไปได้ได้มั้ย เมื่อขึ้นหลาย มาแม่เออมีเนี่ยบ่เป็นแน่ช่างบ่ได้กินน้ำ เนาะ
เลย ไผไผติดตัวนี้เจ้าบ่
นี่
เออ
มันเป็นอะไร
บ่ถามซื่อคือว่า
มันเป็นกระเบื้องบ่
แม่นคือกระเบื้องเลยนะคอยเบิ่งพุ่น
คือบ่ เนาะ
ใช่มันเป็นเงินกะโหลก็คือสิแม่นอยู่กะโหลก็
กระดูก็แม่กระเบื้องก็แม่เนาะ
เออ แม่น
เรื่องหลายอย่างเลยเนาะ
เออ คันแสนเป็นเพดานนี่เป็นได้บ่
โอ้ย
เสื้อสร้างพุดกับสีเฮือนน้องดาวนี่เข้ากันเลยเนาะ
ขาวแล้วเนาะ
เออ
เอาเลย
เจ้าบ่ทามาเออใส่มาตั้งแต่มื้อทาสีพู้น
เนาะ
แม่น
ใส่ก็คือเลยเนาะ
อืม
เอาย่อมาเลยเป็นยัง
ย่องเลยบ่
ยังบ่สิย่อใส่ได้แล้ว
อืม อืมยอมยอมส่งซะเลยเนาะ
มันได้ชุดเดียวเลย
อืมผู้เสร็จก็เสร็จอยู่พี่น้องเนาะ
ดูได้ดูยังตัวใดยังยังจะติด
เออ
เจ็บ มาไปโอ้นั่งชุบยากับสบายเลย
อืม
ไปถูกบนอื่นเลย
อ่าผู้จะใช้บนอื่นชุบบ่ได้เวียกเหตุการณ์นี่แล้วเนาะ
อืม
มันจะมือชุบอยู่เรื่อยเดียว
งามละบ้างลูกพระชาย
ทางนี้ชุบเวียนโคตรแม่โคตรแม่ชุบเวียน
งามงาม
เป็นชูนทางนั้น
อยากฉีดเพชรให้แน่อยาก ทาสีแน่ น่ะใครจะไข่จะได้หา
ไม่ไข่
ฮะ
จักมันไข่แต่เช้า
เอาไหมเอามาหาไปไว้วันนำพาไข่แม่
อืม เมื่อนี้เพิ่นติดเบิดจักสอบแล้วปูนนี่ผู้ซอย
มันชอบ
สอง
สองสอบเลย
ชอบเนี่ยถ้าดูชอบแหละ
เอ่อ สีประตูจะทาแล้วเบิดแล้วบ่
มาแล้ว
เออ
นั่งแต่ห้องนอนน้องดาวเพิ่นว่าว่าเพิ่นคิว
เออ
แมลงมื้อเช้าทาแต่เช้าแล้วก็ตอนแรงสิได้นอน
อืม
ถ้าช่วยระยันบ่ได้นอนแมลงเพิ่นว่า
โดยโดย นะ
เพิ่นเลยให้โจะก่อนห้องเพิ่นเพิ่นคิว
ยังไก่
โดย
ไข่
ไก่ไก่
เออ
เจ้าเที่ยวเข้าเที่ยว
แล้วมันไข่เลย
อืมบ่เวียงบ่มาบ่มื้อนี้
อ๋อแค่มันไข่แต่เช้า
มา
มันแค่เอาเอาเข้ามา
แต่เราว่ามื้ออื่นมาอีกแล้วกัน
ดูแล้ว
ช่วงมันก็อย่างนี้
มาฮอดบ่
อ่า
มันจะมากิน
บ่
อ่ะก็บัดละฝากคนนั้นจึงให้
ซ้ำ ซ้ำสินอนบัดนี้เนาะอ่า
เย็นครับปัญญาบาท
ก็ไปทำทำเจ็บนวลเลย
โอ้โหพี่น้อง อ่า
นางรถ
นางแม่
นั่งได้แล้วบ่นี่อืม
ได้แล้วแต่ว่าเนี่ย
แฮมจะนั่งตัวแคมผา
ฮะ
ทำแคมพาเรายังไม่ได้
เอ่อ ขอข่อยเบิกจับเบิ่งซื่อ
อืมนางแม่ทาสีเหงื่อ
เห็นมันเหลื่อมงามคักเนาะ
ไข่
มาเบียงบ่
ไม่แพ้
โน้
ไผ
เจมาได้
ฮะ
เออจะเก็บก็เก็บ
เอาเลยนะมือเฮ็ดนะ
อืม
เอายัง
คอยที่ชานของชานยังไว้กัน
โอ้ย นอนทำไปทายอะไรเป็นแฟนฉัน
อืม
ดูอาจารย์ผม
ยังไม่เชื่อ
ลูกเขาตายแล้วจ้ะ
โอ้มันไปนะ หมดเวลาแล้ว
น้องน้ำไม่ได้มาบ่มื้อ
โอ้ยงานยัง
เออมา
บ่เห็นนะ
ไม่เห็น
เออ แสดงว่าบ่เข้าใจซะเนาะบอกเนาะ
อืม
จัก
มันพ่อบ่มาคือเห็นพ่อคนอย่าง
ไหน
นี่
ไปใช้ไม่ใช่ใช้
ถามมึงดู
เออน้องน้ำไปใช้มื้อนี่ เอ๊ะฮะ
เออมันเป็นนะ
อ๋อ ว่าบอกเพิ่นมาเฮ็ดเวียกคือบ่เห็นนะ
น่ะพี่น้องเนาะ ตอนนี้ผสมปูน
มาพูดเข้าไปเส้นหนึ่ง
ติดต่อพี่น้องเนาะ
จะทาย
นี่ต้นพูด
เก็บ
ไปท่าใช่
อากิโล
เจ็ดช่องเจ็ดอย่างนั้นได้มันมีบาทนี้อยู่เลย
อืม
เนาะ อืม อ๋อ คุก
อะไร
คุก
แรง
อืม
แรง
แล้ว
สายแหง
อืม
สายแหง
แล้วเนาะ
อืม แล้วก็เติมปูนอีกเนาะ
ทำอะไรแห้งเหรอพวก ไปเสีย
ไม่ใช่ไม่ใช่ชิมจุ
ไปเจ็บอยู่
เออแบบนั้นแม่
ก็ไม่ให้
จำไว้อย่า
อืม
มันดังได้เลย
ลืมว่ะ
อืมรู้จักกินต้องรู้จักให้เนาะ
ลืม แม่ได้ให้ได้ให้ได้
อยากเด็กดีเนาะ
แม่หายเลยตายแล้วแหละ
ไม่ได้เด็กดีเนาะ
อืม
นี่มาตอนเที่ยงมากิน
โอ้ยนะ
เมื่อวานยัง
เออ
เอาว่า แต่งว่าเสีย
อืม
บาทหนึ่งว่าคม ฮะ แต่ มาเดินหามาเดินน้อง ส่วนน้องกินไหม
คมกินเอาไว้
จะวันมาหลาหวานหวาน
มันอย่าง มันที่คมจะถือมันเอง
เลย ผมให้เราชิมเราโอ้โห
แต่บ้านมันมาใช้
มาเป็นพี่น้อง
มามาทาง ทางตู้จะกินไปไหม
ชี้ มันคมใครจะกินบ่
เขาบอกว่าน้องมันหวาน
แต่ เราเองคมนะ
ลองชิมดู
เจ้าบ่ต้องมันรู้นะ
อืม
แต่ที่ว่าเราลายเถื่อ
แม่ยังของเช้า
เห็นมันเทอยู่นี่ เออ เนาะ มันใช้คือมันคมใช่มันเตะ
มัน มันแตงสวีอยู่อ่ะ
แม่
มันเตะพูดนี่นี่นี่ในช่วงนี้
แม่
มันคมมานะ
เจ้าว่าเจ้าว่าเพิ่นฉีดยาแล้วไปกินไปจัก
เอาเมื่อพักคอมา เออ
วันนี้พระเจ้าเรามา
ถ้ามามันคมแล้วเอาเมื่อพักคอมาพี่เอาเช็ดดู
อืม
มันแตงแม่บุญมาปะ
สามหน่วยผมเขาจิ้มสามหน่วย
มันแตงแม่บุญมาบริคม
เดี๋ยวคมมาชวนนั่นโยกเขาจะเอาพักคอไปทางที่มัน
เจ้าว่าหมักแต้งกันฟรีไปจัก
มันบ่แม่นนะ
เออ บ่จ่ายเงินเพิ่นแล้วเพิ่นใส่ยา
มันบ่แม่นนะเตะคนเนาะบ่แม่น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 ดอกมันชวนนี่
อืม
บ่เชื่อ
ทีนี่แล้วเพิ่นบ่
คนละงานได้ของสวีกับอันของแม่บุญมาคนละอัน ของแม่บุญมาหน่วยใหญ่
แล้ว
แล้ววะ
นะ
มาแล้วค่ะ แล้วกัน พอทางเฮ็ดผู้เดียว ทำให้แกงไทย แล้วนี่ไง
เนาะบ่เสือน้องดาว
เลยไม่ใช่เย้มันไม่ได้ที่เลยเลย
<laughs> มันยังบ่เข้ากันซ้ำติ
มันเข้าเลย
ตัดออกไปก่อนแกน เปิด
อืม อืม
ไงกุ้มกุ้มกัน
อืม
อืมน้ำมาเข้า
อ่าสบายดีเด้อทุกคน
โดยสบายดี
มาทำมาเวียงเพิ่นเนาะ
โดย
หากนมาฮอดบ่
แม่แก้วได้ทียังนะ
อื ม
แล้ว
แน่แล้วทางอื่นแต่ยังห้องน้องดาวคนว่าว่าจะนอนมาได้เลย
มาเห็นตัวนี้มา เดี๋ยวเฮ็ดได้จะจังจะได้ทาน
ตั้งใจตามมา
คนคนจะว่า บื้อเช้าเช้าว่าว่าให้ได้แล้ว
ตอนเช้าอะท่าจะเช้าอะเขามาแต่ท่ามันก่อนรถแล้วก็เปิดไว้ให้ลมดวง
ไม่
มือ
คนว่าว่าคนคิ้วคนว่าค่ะ
มือ เอามือก่อน มือใช่เนาะ
กับทาเช้าเอาซี ข้างนอก
ทาห้องพื้นไว้ก่อน สีเช้า ทาห้องพื้นไว้ก่อนแล้วก็ ที่โดนภายนอกนะทาไปที่ตัดมัน เดี๋ยวมือใหม่พังมันก่อนมัน มันผ่านเงินมาได้แต่ว่ามีปัญหายังเอาเงินบ่ได้ยังไม่ได้คุยกับเพิ่น
มาเด้อไปนั่งเด้อ
ดีอ่ะ นะ ก็ใช่ตามมาหุ้งให้กิน เป็นอยู่หรอวะ
อืม แล้วบ่สังพุด แล้วคือพอดี
พอดี
นะ
เนาะ
จะครบก็ครบแล้ว
นี่การทอดป่าเยอะ
ไข่ไก่
ใช่นี่
ไข่กันต้ม
ต้องมาบอก
อ่าจัก เลยบ่กินเลยบ่ต้มเลย ต้มบ่ ต้มชาไหมหน่อยเลย ต้มชาไม้บ่
เราเรียนเราเรียนเรา
หมูนั่นหมูไหม ที
ปล่อยนะ
เนี่ย
เปิดไปนะคือน้องหน้า คือเนี่ย
ซื้อรถมาให้
โอ้ยดีใจ
มาปูนสิ
ตามกินร่วมกัน เครื่องก็ว่าครบอยู่นะรถอันนี้ของ เครื่องเพื่อที่เทซี่ คือคือรถมาให้เพิ่นว่าคือรถเนาะ พอพอแบบมานั่งน้ำแม่น้ำหยังงอมแงมพอได้อยู่ดิ เดี๋ยวอันตามกินก่อนแล้วยังจะบอกว่าไผชื่อไง หมูหมักเงาหมักเขือเทศเป็นเครื่องมันตัวผักเงาครับนะ
ทำด้วยกันกับห้องบ่ขอบคุณ
อ่าขอบคุณ พูดจะไว้ยุบไว้ยุบกินครับก็ได้
ลูกเอาเนาะแต่วันละ
ตัวผักเงาครับ
สามแถวทางนอกนี่น้องดาวติดไปเลยบ่นี่
แม่แม่
อ่า
อันนี้แม่น
อ่าสีมือน้องดาวไปเลยเนาะ
เอาไปเก็บไว้รถไถรถรถ อ่า
อืม แล้วบ่จักมื้อนี้เนาะของโทงตัวนี้นี่พี่น้องเอ้ย ยังซำนี้
ประธานเอาเอาให้
<laughs> นี่ อืม ข้างในเข้าไปบ่ได้ สีเพิ่นก็ทาแล้วบ่แล้วเนาะ แห้งแล้วตอนนี้ ยังไม่แห้งปานใดเนาะ
ทางคุณกับปูอยู่ในบ่ ตัวน้องดาว ใช้ปูของไหน
ทำแค่นะ ทำพูด
เจ้าปูอยู่เนาะ
คิดว่าจะพูดนำกันได้บ่เวียงมันยากทางเขา
อย่างนั้นนะ
ง่ายครับ
อย่าเหยียบอย่ายังอะไรอย่าเอาปูนเอายังหรือว่ามันแบบไร
เหยียบก่อนก็ได้ ให้มาถ่ายในเขียงก่อน มันถึง
เธอยังไงแล้วไปเหยียบจะโอ้ย
ข่าว
ข่าวทางผงเอี้ยม
ข้าวหนึ่งจะหนึ่งบ่
นั่นไม่ได้
เบิ่ง
ไม่ลาย เอา
มามาอันเดียวบาด
มาไหม
เข้าดูเอาเข้า
เอาผู้หนึ่งปูอยู่หันผู้นี้ปูอยู่พี่บ่ได้มันบ่ได้บ่
มันไปห้าจะหิวปูนเข้าไม่ได้เข้าไป
ปูไหลไปเทนั่นก็ได้ก็ไล่กลับมาเลย ปูใดแต่ปูพังฝ่ายหนึ่งพระจงไว้ฝ่ายหนึ่ง
ได้ได้อยู่ ว่าจะก็จะเอาตัวนี้เข้าไป ตัวนี้เลย ตีอยู่นี่ประมาณอันหนึ่ง
แต่เสียข่าวไปในไหนแบบจะผสมเลย
แต่ต้องลงมาได้หรอ
เอาเข้าไปในไหนน่ะเอา
จะผสมเลย
ว่าปูนเอาเข้าไปยังที่
แล้วมันผู้ชมเอาไปที่ดึงไปอยู่ฮะ
เออ
ไปชมอยู่นี้ก็ตักไปนั่นก็ได้คือเขาเนาะใส่ปูนคือเขาบ่แม่นบ่
เอาตั้งให้ก็ได้ มันมือกัน
ไอ้โคตรหิวเก่า
เออ
อ๋อกับกับ
ไปอะไรกัน
บ่ได้แม่นเอากระว่าปูนแยกกับชื่อคู่ให้แน่เนาะ
มันเบานะ อ๋อมันเบานะกับมันเบา มันเบาแค่นั้นมันอยู่จ่อนะ
บอกหิวก็ได้หรอ
คุณเราไม่คุณหรอกว่าเรามีอะไรแล้ว ใช่มันก็เจ๋ง
โอ้ยเบิ่งเนี่ยบ่เข้าใจเลย ตัวนี้ค่อยไว้นี่ก็มา
เอาไม่ได้มันก็เธอผู้ชมมาเลย
จะไป
ตักน้ำกันนั่นแหล้วปูนน้อยง่ายกันเนาะเออ
จะเชื่อไปได้ก็ไปลง
ธรรมดาเข้าไปไหนนี่
ไม่ว่าจะเชื่อไปใช่ไปแล้วค่อยสิทิ้งเอาหรอกค่อยสิทิ้งเอาจะเอาเข้ากับบ้าน
เออ
บ่ได้เข้าใจแล้ว
เออเขาจะเอานี่เข้าไปนี่นะ
ค่อยจะไป
ยกมาอาตีกัน
โอ้เมาเมาเป่าไปก็ได้แล้วคนไหนเมาเป่าก็ได้
ให้ผู้ซอยตักหิวให้ฮะแล้ว
ตาที่เอาบอก
ตาผิวไป
เออ
แล้วก็ปูไล่ไล่ไล่ก็วนออกมาเลย
แมน
ไปนอกเป็นแถวก็ได้
มันบ่ได้นั่นนะ
จะเอาเข้าไปแล้วก็ปรีกระบะปูนเต็มมาวิ่งมาปลูกบอก
เออ
ยังมาแค่นั่นนี่หิวเอา
บ่บ่บ่โอ้
เพื่อนก่อยเด็กก่อยบ่ได้ให้เอาขึ้นใกล้เพื่อนเลยกระโจมอยู่นอกผูกอยู่ร่มผูก
เออไปแล้วให้
ได้นั่น
ยังไง
เขาเฮ็ดเขาเก็บออกมาบาทเดียวเฮ็ดบาทเดียวเลยเพื่อนเพื่อนเพื่อนก่อยทั้งหลายคนนี้
แค่เดียวเดียว
แต่เราถือฮะ
ว่าอยู่เรื่องเกี่ยวกับใครเราเรื่องไหน
ปูนเต็มได้ให้ ออกมาแบบพักสบาย
บอกเขาจะเล่นเลยนี่ไปเขาก็บินไปเลย
เออแต่เวียนวนไปวนมาไม่สิไปเอากับว่าปูนเข้าไป
มีกลับมาพี่ กลับมาเลย
มันบ่มีความบ่ที่ปู
ในพวกนี้มันเปื้อนอีกแล้ว
มันจริงแล้วผมมีคนวางเนาะ
เนี่ย
มันเล็บบอกมันเปื้อนละผา
มันอะไร
อืม
มา
ยังที่ยังยังอยู่ได้ยังที่เขาเก็บมา
เงินเก็บ ที่เฮายังอยู่ไปแล้วก็เก็บเอา
อ้าวลูก
ถึกแล้วตักเอาอยู่นอกพี่แล้วเอาเข้าไปผู้นี้เต็มแล้วกระบะฮะกะ
อยู่โลด
แต่นั่นแหละเขาบอก
แค่ แค่หนึ่งแล้วมันขับมันแบบว่า
ว่า
เรียนมาเรียนไปเรียนมานั่นแหละ หมุนไปหมุนมาแค่นั้นแหละเพิ่นก็เอาแนว
อืม
ฮะ
เออเนาะ เอา
ผู้ช่วยลงมือเฮ็ดกินรถผู้ช่วยบางที ช่วย แล้วไปอยากกินข้าวกับเมื่อป้าได้ถึงวัน อยากกินข้าวนั่นเลย
เอาพี่น้องพี่น้อง ก็ถือว่าซีซาเพิ่นก็ทา ต่างประตูนี่ได้เพิ่นแล้วพี่น้องเอ้ย อ่า อัปเดตเถือน้องดาวพี่น้องเนาะ นี่ยังเหลือแต่ห้องในห้องประต่างประตูทาสี สีประต่างประตูนะพี่น้องเอ้ยเนาะ อ่าแล้วก็พวกเสาเพิ่นยังบ่ทันได้ทาเสานอกเนาะ อ่าสีเสาเพิ่นว่าเพิ่นต้องทาห้องเพิ่นก่อน อ่า เอาเดี๋ยวพี่น้องเนาะถ้าคลิปนี้ก็ประมาณนี้แหละเนาะผมใส่ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้พี่น้องผิดพลาดประการใดก็ต้องขอโทษขออภัยหลายพบพ้อคลิปต่อไปเด้อพี่น้องเด้อ ท้ายนี้ขอกล่าวคำว่าสบายดีสบายดี